วันนี้ไม่เคยขับรถแรงกว่านี้ ปกตินะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้ป้าน้อยนะครับเนาะ ทุกๆคนนะครับเนาะ ก็ฝากความคิดถึงนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ได้วิ่งกลับมารับนี่ก็ ชีวิตคือการเดินทางนะครับเนาะ วันนี้มารับคนงานด้วยนะครับ ย้อนหลังให้นะครับเนาะ ย้อนหลังไว้ให้ แต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์ไว้นะครับเนาะ บางครั้งบางคราวคุณแดงก็อาจจะ ให้ก่อนนะ มันกวนเฉยๆ มันค่ำ มันเข้าแล้วมันก็มากวน
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งลงมาให้ เป็นยังบุญของน้อง
หรือว่าจะเท หรือว่าจะเทอันนี้ใส่ถาดเลย
ก็ไม่มีที่ปิด เวลากินก็ พี่ชายของเรานะครับ กินแกงเห็ดนำกันนะครับ มื้อนี้แกงเห็ดนำกัน
ฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์ เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หลงรักเธอเข้ แล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่
ดีแม่สีค่ะนะครับนะ ปลาแดกจุ๊บๆนะครับนะ เฮ็ดกับข้าวไปนำนะครับเนาะ แกงเห็ดแล้วไปแล้วนะครับเนาะ ก็ได้บอกต่อนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับว่าป้ายังรักป้าน้อยนะครับนะ ขอให้ป้าน้อยหายไว วัน ทำงาน
รอบตัวเขา เขาคือดวงอาทิตย์ที่ไม่รู้แม้ความเจ็บปวดของเรา ปล่อยเธอตรอกตรมจนหัว
ได้อยู่ลูก ได้อยู่ แซ่บอยู่ แซ่บ น้ำตรงนี้นึง
พี่โมไม่ต้องชิมหรอก พี่โม พี่โมไม่ต้องชิมหรอก ชื่อร้านเจริญรัตน์ จำได้
กินข้าวนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ
วันนะคะ อยากไลฟ์นะคะ ก็เลยมายืนช่องนิดนึง
เคยนะครับ ถ้าเป็นวันปกติเนาะ เงียบไปก่อนนะครับเนาะ อันนี้บ่ทันเต็มร้อยนะครับเนาะ ข้าวเหนียวบะ
ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งลงมาให้ เป็นยังบุญของน้อง
เพื่อนแวะผ่านไปผ่านมาเนาะ ผ่านไปผ่านมา แวะทักทายกันนะครับเนาะ เก็บทีละอย่างๆ แกงเห็ดก้อนเนี่ยอย่างอร่อยเลยน้องโม เปรี้ยวปิ๊ดเลย
ทุกข์ไม่อยากที่เธอต้องสุขใจ อย่าป่วยไข้และสุขกายสบายดี
ทำกับข้าวกันดีกว่าวันนี้ ครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ
ใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียง เธอเพียงคน มันใส่กางเกงคนสวย ถ้ายังใช้กางเกงขาดด้วย คนสวยไม่ต้องมาขอ ฉันซื้อ รักแม่ยอดลานี้ หัวใจพี่ดวงนี้ยอมเธอ
เคยนะครับ ถ้าเป็นวันปกติเนาะ
จบไปแล้วนะคะ
จบไปแล้ว
กับเพลงสุสานคนช้ำนะคะ
ต่อมาจะร้องเพลงหนูไม่รู้ของพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
จี่ข้าวโพดไปก่อนนะครับ
ของฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า
แดดแรง ไปนะครับ ไปมา ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ
เพลงต่อไปนะคะ เพลง
ผู้สาวขาเลาะนะคะ
ก็ดีมีไปพยับนะครับเนาะ ไปไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะถึงหน้างานนะครับ เด้อนะครับผู้ใดอยากเหมือนกัน มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดอาหารจานเดียวคือเก่าครับจานใหญ่นะครับเนาะใส่ถาดเลยนะครับ
จานเดียวของแท้
อันนี้ของหนู
ปลาหวานแหเลยหวานมั้ง
เอาถ้วยมาใส่บ่ เออพอกันมื้ออื่นนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวไปก่อนนะครับเนาะ อันนี้ขอท่านเต็มร้อยนะครับเนาะ ให้ท่านเถิดนะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ครับนะ ก็ยืนยันตัวตนนะครับเนาะไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว ชีวิตคือการเดินทางนะครับเนาะ วันนี้มารับคนงานด้วย นะครับ ไม่มีสัญญาณหรือเปล่า นะครับ
ปลาหวานแหเลยหวานมั้ง
เอาถ้วยมาใส่บ่
ดวงดาวมากมายพ้องเธออยู่ใต้
แดดส่องนะครับ น้ำมันก็จุ๊บๆ แม่ศรีนะครับนะ จุ๊บๆ แม่ละอองด้วยนะครับเนาะ
ตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิให้
เมื่อวานก็ไม่ได้ลง ก็ลงคลิปหนึ่งเมื่อวาน ไม่ได้ลงเยอะ คลิปลงไปเช้านะครับ วันนี้น่าจะว่าง ไม่มีใครขึ้นนะครับ เสียงไม่มีแล้ววันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คุยต้นไม้ยังนอกนา
ใช้เน็ตเหมือนเดิม ไม่แตกต่างกันนะครับ มาตรงนี้เราก็อย่างน้อยเราก็ได้
ตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอก วันนั้น วันที่ใจเต็มดวงคือรักฉันจะเป็นเพียงความฝันไม่มีวัน
ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะแล้วก็คุณประยุทธ์ ประพัฒน์นะประพัฒน์นะครับ ยินดีต้อนรับ พี่วินนะครับ
ถึงเธอเคยบานมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อย
ก็มาทำเองนะครับผัดกะเพราไม่ยาก นะครับ เราก็ทำส่วนของเราไปก่อน นะครับอย่าเด็กๆเข้า
บืนทกบืนบาททางยากเสียขนาดใดน้องนี่ก็ขอยืนยันสิเคียงข้างอ้ายพร้อมสิก้าวไป
ยังไงนะครับทางภาคอีสานเรานะครับตอนนี้เนาะ ฝนตกนะครับเนาะแถวภาคอีสานตอนนี้ <coughs> ไม่ว่าจะอุบลไม่ว่าจะยโสธรนะครับ
เพลงต่อไปนะคะ เพลงจันทร์นะคะ ของหญิงทิกา ไม่เป็นไร ถึงไว้มันไม่สำคัญ บนทางฝันนั้นยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดกาล ไปทำไม รักข้างเดียว สวัสดีค่ะ เป็นอย่างบุญของน้องหลายครั้งเด้อ
กินไปกินมาก็สิอิ่มก่อนนะ <coughs> ข้าวโพด
หัวใจพี่ดวงนี้ยอมเธอ อ้ายมีเขาน้องกะสิบ่คอแข็ง บ่อาจสิไปไง แต่ว่าน้องก็สแตนบาย ส่องเบิ่งอยู่เด้อนะ
มาที่หวานกันแล้ว โอเค มาแล้วครับผม ทานข้าวลูก ทานข้าวก่อน เข้ามาก็คอมเมนต์ทักทายกันนะครับเนาะ คอมเมนต์ทักทายกันได้
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ แม่ยอดยายี หัวใจพี่
น้ำท่วม ข้าวมันยังไม่โตเนาะ
ปูนซีเมนต์ทางหน้า ว่าใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วย เป็นยังบุญของน้องหลายครั้งแล้วเด้ออายบ่ว่าเมื่อใดก็สิมาแค่อายคนเดียว
สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ยัง เตรียมกันหน้าเฉยๆเนาะ
เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะหาเพ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนในห้องไลน์ด้วยนะคะ
ลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี บุญของน้องท้องฟ้าแต่ไม่เคยจะเห็นว่ามี ได้เกินกว่าเธอ ตัวเธอที่เป็นเหมือนลม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา จนชีพมาลายให้เธอ แต่ฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ฉันจะมีไหม วันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่
นะครับ เราทำตรงจุดนี้เนาะ creator นะครับเนาะ แล้วก็มีทีมงานนะครับนะอย่างทีมงานเนาะ
เขาบอกเขาชอบดูคนเดียว โยกกันได้นะคะ โยกย้ายใส่สะโพก กระแซะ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 เข้ามา
เวลาในการเดินทางเกือบชั่วโมง นะครับถึงหน้างานก็เกือบชั่วโมง สวัสดีที่ไปพยับนะครับเนาะ <coughs> ไปเรื่อยๆนะครับเนาะถึงหน้างานนะครับ
相信辛苦的心。
ชั่วชีวาไม่ลืมแฟนเพลง
ธรรมดานะครับเนาะก็ได้คิดยังไงนะครับเนาะ มาตรฐานนั้นมันก็ดีนะครับเนาะต้องรักษาไว้
มิตรภาพดีๆให้กันนะครับนะทุกคน คุย ทักทายคนโน้นคนนี้ก็ ทำให้เรา มีกำลังใจเนาะ กำลังใจ
ยังเชื่อสักวันฟ้าของเขา ข้า อยู่บ้านน้องยาม
รีบหน่อยครับวันนี้ ปกติจะไม่รีบป่านนี้เนาะ
ไม่ทันแกงหรอก เต็มเยอะนะ ไม่หม้อ แกงหนึ่ง
กินไม่ได้